สบายดีพี่น้อง
มากินมาแกงหน่อไม้มันเดียวเด้อ
แกงหน่อไม้ซุ่มเด้อพี่น้องเด้ออยู่สวนเชิงท่าหากะมาฮอด ตอนเฮ็ดน่ะบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องมาถ่ายตอนกิน
แกงหน่อไม้มาแต่มหาไซผู้เด้อพี่น้อง หน่อไม้ขาวเมียถ้าตูนไปขุดเอามาแล้วก็เฮ็ดกินบุบบับบับยาข้าวแน่เมื่อยแน่ครับรถไกลแม่จีดก็มาเป็นมือกล้องให้สาวนุ๊กเด้อจ้า
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งพี่น้องกระปุ้นยามบ่าย
มีแต่แนวแซ่บ
ไฮโดแซ่บแซ่บผู้สาวกายกล้องพี่น้องเลย
ๆผู้สาวหมู่นางแหวนก็มากินห่วมนำกันเด้อพี่น้อง
มันจะบังบ่ระบงแหวนมันบังกล้องบ่ละนี่
บ่บัง
บังกันไงบังกัน
ทางเดียวเลย
บ่ว่างดอก
แกงหน่อไม้ก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้เป่าไปเลยข้าวเย็นลานี้
แม่นเป่าแกงหน่อไม้อะ
ไม่อยากบ่อีน้อยๆอีอะ
ตักให้ยังแหวนมา
กินกันได้ไหม
กินข้าวไหมลูก
เข้ามากินข้าว
แหวนต่ำมันหนาเสื้อไปตัวมือหน้าแหวน
หน้าไข่หมก
แย่เลยมัน
กับน้องปูเป้ลิ้นน้ำกันพี่น้องเพิ่นมาแล้วกัน
กองให้พี่น้อง
ลิ้นน้ำกันเลยคิดฮอดน้องไปสามมื้อหนึ่งกับบ่ได้ไปหึงไปสามมื้อมื้อที่สี่ก็มาแล้ว
เมื่อแบบ
มาเกี่ยวข้าว
นี่ตักให้ลูกนะเห็นบ่พี่น้องเห็นแต่หัวปูเป้ใช้ป่วนหันลิฟต์อยู่ในแก๊ส <laughs> เดี๋ยวปะโลขึ้นมาไปดีไปดีจะแล้วผู้ไปจะแล้วจิจะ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 สรุปบายดีบายดีพี่น้องบายดีป้าลุงมาเลยไว้บายดีป้าลุงไว้ปูเป้ให้ซื้อซ่องเพิ่นบ่เพิ่นเปิดซ่องใหม่บ่
ส่งไม่รู้กัน
เราก็เปิดเราก็ลงว่านี่คลิปเดียว
ไม่ไปตั้งให้เราจ้ะ
จะส่งไม่รู้ค่ะแหวน
โอ้เองก็คือเลยล่ะว่าจะไม่ทำให้
เมื่อกี้ก็เป็นขากล้องให้พี่น้อง
ค่ากล้องผัดบ่มีพี่น้อง
เจ้ายืมไป
เขายืมค่ากล้องไปเจ้าของเจ้าบ่จุบเจ้าของบ่เคยบ่อยู่ดอกพี่น้องมายืมไปมาว่าอยากถ่ายคลิปบ่มีค่ากล้องตั้งเมื่อกี้เป็นมือกล้องให้เด้อจับเป็นค่ากล้องให้ก่อน
กินน้ำลายก่อน
บ่ได้เอามา แต่บ้านก็อันหนึ่งบ่ได้ถือมาซะครับ คือว่าอยู่พี่มีแล้วเนาะ
ตัดหมดแล้วลงหมดเลย
บ่ได้เอามา เบิ่งนางปูเป้อยู่ในแก๊สพี่น้องจะเบิ่งด้วย
ตัดหมดแล้วก็ลงเลย
ฮะปูเป้
ตัดนำมาลงมา
ตัดอันไหนตัดอันคอมบ่
จิกจะบ่ลูกจิกจะ
โหลดวิดีโอ วิดีโอตัดต่อมาเนาะ
เออ
เฮ็ดโบ
มันถามไปสิ
เฮ็ดก็ได้เหรอ มีหมู่หลายคนเฮ็ดตลกไปนำมีหาครับ
โตไก่
มุกไปเอาย่อหม้อมาไว้พี่ลูกไหม ย่อหม้อไว้พี่เด้อ โดย
ดง อยากออกแต่แก๊ส อยากออกแล้วลงลงล่ะ ออกกว่า เอาแก๊สน่ะความลงมันก็ลงเลยแหละ ยากเพียง เอาความลง
จะลงมาคนจะลงมาแก๊สแล้วเนาะ
จับคนน่ะลงน้ำเลย เออ ลง เออ แบบนั้นล่ะ เออ หั่นเด้ มันก็ลงแหละ ลง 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 <laughs> ปูเป้ ปูเป้อยากออกแต่ละ อยากออกแต่แก๊ส ออกแต่ร่างพี่น้องมาแล้วพุ้น
โดย
อีนี่กินเลยกับขอบคุณน้ำ
โดย ยาข้าวบ่ลูก เผ็ด เผ็ด เผ็ด
แกงหน่อไม้บ่ลูก
ไอ้ละ เอา เอา เผ็ด
แกงหน่อไม้นี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ตำบักหุ่งพร้อมเด้อ บ่แม่นติแต่แกงหน่อไม้ กินข้าวสามัคคีตอนบ่ายๆ หน่อไม้ก็หน่อไม้ขาวๆ ขุดออกขึ้นมาแต่ดินใหม่ๆ มาแต่มหาไซ
แกงแล้วก็กินเลยพี่น้องเอ้ย
อาไก่กินหยังในถ้วยหาซะอยู่พุ้น
จ้า กินมาหุ่ง
หวานไหม
หวานนะหน่อไม้ขาว
มันหวานของขมเนาะ
หน่อไม้แบบขึ้นมาจากพื้นดินเลย
แล้วหน่อไม้นี่อยู่ไปอยู่อีก
ขุดเอา มันแตกเหิบแล้วเขาขุดเอาอยู่หลุมพุ้น มันบ่ทันได้พ้น มันบ่ทันได้พ้น
ช่วงมันโควิดก็มัน
มันแตกเหิบ มันนั่น มันเป็นโพนคือโพนปวกนี่ได้ มันเป็นโพนคือโพนปวก จุก
ขอหน่อไม้พุ่นแหละ
แต่ป้าหน่อไม้
ค่ะ มีทางเขาไปลัดอยู่ค่ะ
บ่
เขาไปลัดได้สายทางค่ะ เขาลัดแต่ทางเข้าบ้านไผบ้านมันได้
ค่ะ คือว่าเขาเอาลงมานะ คือว่าลัดตัว ไม่เคยเกาะ
แต่บ่ทองพุ้นน่ะนะ มันเขาลัดนะทัว
บ่
บรรณคำหั่นบ่
เขาส่งมันจะเบิ่ง
เออ บรรณคำ
โอ้ย เขาย่าลัดแล้ว
บรรณคำโรงงานซีมังหั่นบ่ เขาก็ตั้งด่านอยู่หั่นแหละ แต่ว่าเขาบ่ได้กวด มันเป็นสายทาง มันบ่ได้เข้าบ้าน
ไทยนาไซ เอ้ยตายโควิดนี่แหละคนนึงเช้านี้
นี่คือ
ไทนาทรายอยู่เลยเวียงจันทน์ล่ะ
เลยอยู่แต่เวียงพุ่นยาดอกบ่ได้อยู่ใกล้เฮา
ของเฮาบ่มีแล้วเบิดแล้วอยู่ประเทศ
อยู่บ้านเฮาบ่มีแหละบ้านเฮามันฮ้อน
เพราะว่า
ตายหมดพยาธิโควิดนะไผอะนะ
ตายเช้า
แดดจี้บ้านนี่
เฒ่าแล้ว 50 53 ปี
ถ้าเบิ่งเขาเอาลงไลฟ์สดมาแรงหมดแล้วไลฟ์สดตอนเที่ยงหมดแล้ว
เวีย เขาจนเอาลงแห้งแล้วก็บ่เห็นแล้ว
แต่ยังได้เบิ่งเขาจน4 15แล้วเขา
อายุแก่แล้ว
เถื่อข้าวปลอม
ข้าวเนี่ย
อายุแก่แล้วมีเบิดมีโรคมาแน่มันนะเข้ามามันตาย
เออนะแล้วว่าตายแต่ว่าแต่ตายย้อนโควิดยาพยาธิติดโตหั่นติ
ไม่มีบ่แล้วเขาเอา บนใบบนเอ็กซเรย์เบิ่งอะไร
มันตายไว้ เขาเป็นพยาธิแน่มันอันโรคนี่มันเข้ามาใส่
แม่นแหละ ใช้หลายแต่โควิดหลาย
อืม
โตมีพยาธิติดโตอยู่แล้วก็มี แต่บ่โควิดก็ตายอยู่ก็ยังมีนะ
บ่มาเสีย
บ่โรคมันแทรกซ้อนหลายอย่าง
โรคแทรกซ้อนหลายพยาธิ เฮาแก่โตเด้อเด้
50 ปลาย
ผู้เขาติดแท้ๆเขาก็บ่เห็นตายเด้ซะเขาปัวแล้วก็ดีถือถัดถือถัดบักกะลายนั่นดีกะ ฮะ
เขาเป็นโรคกันนะ
เขาบ่ได้มีโรคหลายแนวเขา
ติดไว้เศร้าไว้ปัว ติดไว้ เขาว่าอยู่อีสานนั้นนะคะ
ก็แม่นแหละ
เบิ่งมันเนี่ย เท้า เท้าติดตีน
บักน้อยๆนะก็เศร้าแล้วเดี๋ยวสาวบ้าน
อีน้อยอีน้อยนะก็เศร้าเลยได้จ้ะ
อยากบนติด
อีน้อยออกกระเป๋าให้ได้จ้ะ
เดี๋ยววาน ที่เดี๋ยววาน
เขาแปะเลย
อยู่ไส
อยู่แท้ แข็ง
อยู่ลาวเขาอยู่แล้ว
อยู่เวียงบ่ สวรรค์มิดแล้วบ่อยู่สวรรค์
ลาวเหรอ
ยังมีข่าวอยู่บ่อยู่สวรรค์
สวรรค์3หรือ2วาง
อ้วนเลยนะ
เออ
เดี๋ยวหักหมดติดหลายแล้ว มันแปดคนแล้วเริ่มมือเนี่ย
ถอยหน่อยลงเลย
ไม่หลายไม่บอก
อีกสัก 3-4 เดือนมันก็เบิดแหละ
แล้วก็ซ่าเลยเนาะ
โง่ว่า
บ่ได้ว่านะกลัว หักบ้านเฮานี่ติดก็ยากอยู่ดอกมันฮ้อนเนาะ มันตายมันออกมาแล้วมันตายแล้วพยาธินะ เว้นแต่บดอยู่ในห้องแอร์เด้ออยู่ในห่มตากแดดคือแท้เฮานี่สิติดยากอยู่ เพราะว่าแดดจี้กว่าแหละ คิดเบิ่งนะตากปลานี่จนกระด้างงัง
คิดว่าสิจะกินตำหุ่งซื่อ
เป็นหยัง
ๆบ่เหลือว่าเขากินน้อยๆอะนะ กินข้าวออกมาแล้ว เฮ็ดแค่อันนี้จ้ะ พักอันนี้
ทำแมงเพชร
หาผักแหวดหรือผักหนอกลูกปูจะเอามาคือบ่ล่างมากินกับ
แม่มันผักแรง
หาได้เลยเราเอามาค่ะ
แม่เส้นน้ำมันพ่อตัว
เฮ็ดอ่ะ มาก็เพิ่งมาพี่น้องเอ้ย
กินต้มนั่นอันนั้นเนาะ เป็นหน่อ กินกับ
เออ ต้ม ต้มแล้วเฮ็ดแจ่วกะปิ บีบมะนาวใส่ จนหวานๆ จั่วๆ แซ่บ โดย มาเลยพี่น้อง บายดี บายดี หนึ่ง บายดี กุน โอ้ มานั่งตักแล้วบัดนี้ นั่งตักแล้วพี่น้อง นี่ มาแล้ว ปูเป้สายป่วน เป้สายป่วนมาแล้ว นั่งตักเฒ่าโลดมาแล้ว บายดีพี่น้อง บายดีพี่น้อง บายดีป้าลุง มารวย โอ้ย บ่เคยเห็นหน้าเลย เคยเห็นหน้าเลย เบิ่งหน้า เต้า ให้เฒ่า ผู้ใหญ่ไป
นะ เราว่าให้มันออกหน่อย จะออกจากเมืองว่ะ ที่ว่าโรคโควิดซาแหละกับ
ไปมันยังไงบ่
คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาพี่ไปเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพน สาวนุ๊ก บ่าวแพน ขยัน แม่กิ๊กพอแอร์
ดีบายบายว่ะ
ก่อนจ้าพี่น้อง
ดีบายบายว่ะ ปูเป้